เอา คือบ่นอน ทักมาหยัง <laughs> ทักมาแล้ว ทักมาแล้ว งอนแน่ๆ FC จากใต้ เด็กใต้สะตอ แคปชั่นน่ารัก แป๊บนึงนะ ขนของอยู่ มีคนไปส่งข่าวเราติ ฮะ เร็วแท้ ยุให้คนผิดกันนั่น บางคนก็ไม่รู้นะคะ ว่าเราแบบแกล้งกันหยอกกันอย่างเงี้ย แบบส่วนมากก็จะคิดจริงและซีเรียสกันไป เหมือนแบบนิดๆหน่อยๆ คือแบบไม่ได้อ่ะ ต้องทะเลาะกัน ต้องเลิกกันอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ย กว่าหมู่ข่อยสิสร้างมาฮอดตอนนี้เนาะ หมู่เจ้าก็ได้ เฮ็ดคือจั่งมันง่ายให้ กระเป๋าเหลืองไม่ได้เอาลงเนาะ อันนั้นคนว่าได้หนังสือแล้ว เสียงแหบๆ เข้ามาเอาเลยค่ะ ไม่เอาไปส่ง จังไหนจังบ่รับลูกค้า <laughs> ครูบี สิเขามาหาหมออีหยังบุ อ๋อ หมอนัดเด้วันนี้น่ะ หมอนัดแกเด้ สวยไม่ส่าง สวัสดีค่ะ แอดมินตอบแล้ว ทุกคนอ่านด้วยนะ ของหนูยองน้องยศกิจเนี่ย ปักหมุดให้ดีกว่า โอเค ไปเดินทางค่ะ บ่าย 2 ไม่มีจริง โอ้ย วันนี้ต้องใส่ชุดไหน ใช้เวลาเดินไปประมาณ 10 นาทีพะนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ นำแหน่เด้อจ้า